วันนี้เราจะพาทุกคนมาเป็น vlog แบบไทยไทยไทยแลนด์ไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้บ้านเฮา 저랑 같이 따라오시면 예쁜 여행지 추천드리겠습니다. Let's go! 안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะอยู่กับเบสในช่องของ Betty Story แล้วก็ PKVICA ค่ะ เบื่อหน้าแล้ว เวียดนามก็เจอ ตอนนี้ก็เจอ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเป็น vlog แบบไทยไทยไทยแลนด์ไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้บ้านเฮาก็คือ วันนี้จะเป็นคอนเทนต์คอนใจพาไปถนนทรงวาดทรงเอย แล้วก็ก่อนจะไปถนนนั้นน่ะ มาทำคอนเทนต์อันนี้ก่อนคือถ่ายรูปชุดไทยที่วัดอรุณ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Sense of Thai นะคะ มาเช่าชุดไทยกัน เราเคยแต่แบบเช่าฮันบกเที่ยวคยองบกกุง เราไปโปรโมทในประเทศเขาแล้ว เราต้องโปรโมทให้ไทยแลนด์บ้าง ก็เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้กับทริป Friend Friend Let's go คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวฉ่ำทำ personal color มาแล้วนะคะ เราเป็นแบบเขาเรียกว่า spring girl อันนี้คือสไบใช่ไหมคะคุณพี่ น่าสิขอเลือกสไบก่อนนะทุกคน
ได้สีแบบนี้
ได้สวยๆเนอะคุณพี่เนาะ
สีนี้สวย
ตะแดงแตงแตงตะแดงแตงแตงแตง
ก็จะเป็นอันนี้
มีให้เลือก 3 ราคานะทุกคน 600 700 และนี่ก็คือ 800 ก็จะมีความเป็นสไบประเรื่มประเรื่อละคะ ให้เลือกสีสไบก่อน เฮ้ยแกมันเป็น feel แบบซอฟต์พาวเวอร์คนไทยและชุดเลือกเยอะมาก มีราชมาแตนตะแดนแตนแตนเยอะมากนะคะ ร้านคือคนเยอะและร้านสะอาดสะอาดมากคือดีอ่ะเฮ้ยโอ้เจ้า พี่เขาก็จะมีใส่ accessory ให้ด้วยนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีบริการแบบว่าแต่งให้ทุกอย่างนะคะทุกคน ถ้าใครเขินๆก็ใส่ smock ใส่กันโป๊อะไรมาให้เรียบร้อยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงก็แนะนำว่าใส่ปิดจุกมาเลยจะได้ง่ายๆ หรือว่าใส่เสื้อในแบบว่าไร้สายมานะคะ คนเสร็จแล้วนะคะ finish look ของเรา วิธีการไปวัดอรุณก็คือพอมาแต่งตัวที่ Sense of Thai เรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องนั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะไปเก็บมุมในวัดอะไรอย่างนี้ แต่งหน้ามาเองนะคะทำผมเนี่ยมีบริการมัดครึ่งหัวให้หรือว่ามัดแบบก้าวไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งก็มาบริการที่นี่บวกเพิ่ม 100 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่าเราเสียหายกันไปเท่าไหร่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หาทำในกรุงเทพไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติแต่ว่าคนไทยเองก็แนะนำมากๆ ก็มาใส่ชุดไทยนะคะแล้วก็มาที่นี่ได้นะจ๊ะ จะบอกว่าถ้าเกิดใครมาให้เนี่ยก็เอารถจอดที่ท่ามหาราชได้เลยนะ แล้วก็ร้านอยู่ชั้น 2 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไปวัดอรุณ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าทางไหนวะ <laughs> Let's go เตรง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 
เตรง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 
Here is the Manam Japia อรุณมาซื้อบัตรเรือข้ามฟากที่นี่นะคะทุกคนตั๋วคนละ 30 นะคะ ต่างชาติอะไรก็ราคาเท่ากันใช่ไหมคะnice ค่ะเรือข้ามแม่น้ำมาแล้วค่ะไปวัดอรุณนะคะจ้า ขึ้นเรือมาแล้วนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเหมือนแม่น้ำฮันมากนะทุกคนถ้าสีมันแบบสะอาดกว่านี้นิดนึง เอาละเราเริ่มแล้วนะทุกคนกับวัดอรุณไปคอนเทนต์ถ่ายรูปเอ่ยอะไรเอ่ย여기가วัดอรุณ입니다 여러분. 태국 놀러 오실 분들이 여기 꼭 방문해서 전통 드레스 입고 사진 찍는 게 완전 추천. พูดทำไมว่าภาษาเกาหลี <laughs> เราอยู่ที่วัดอรุณแล้วนะคะตอนนี้มีแต่อเจ้าเต็มไปหมดเลยเต็มวัดอรุณเลยเดี๋ยวเราไปหา spot ถ่ายรูปกันนะจ๊ะ นี่นะคะก็จะมีคนมาถ่ายรูปอะไรกันเยอะแยะ สงบเสงี่ยมเจียมตัวทั้งหมดทั้งมวลของค่าใช้จ่ายชุดเบสที่เห็นเต็มๆอันนี้พร้อมเครื่องผมนะคะก็ทั้งหมดนะทุกคนอยู่ที่900 บาทโอนสแกนจ่ายได้ yes ตอนนี้เราได้ที่ตากล้องมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์ถ่ายรูปที่วัดอรุณกัน let's go
คนก็คือมหาศาลนะ bestie เออ สวยมาก อุ้ย
ตอนนี้เรากำลังถ่ายอยู่นะคะทุกคนใช้คำว่าร้อนแบบทนได้ไม่ถึงกับขั้นเมือกมากตอนนี้ชีผักก็ถ่ายอยู่นะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หาทำสำหรับคนชาวกรุงอย่างเรา ทุกคนคะไม่ไหวจะอเจ้าแล้วค่ะหน้ามงหน้าม้าก็คือแตกแหกกระเจิงหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะแรปทุกอย่างแล้วนะคะสำหรับวัดอรุณแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ถนนทรงวาดกันต่อเพราะว่านัดเพื่อนไว้อีกเซตหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้ยาวๆกันไปเดี๋ยวให้ไปดูแบบว่า top place ในเมืองไทยกันบ้างนะคะให้คนไทยเที่ยวตามและให้คนเกาหลีเที่ยวตามด้วย저랑 같이 따라오시면 예쁜 여행지 추천드리겠습니다. Let's go! Hi everybody ตอนนี้เราก็ย้ายมาที่ถนนทรงวาดกันแล้วนะคะกับแก๊งเดิมก็คือยายผักและ member ใหม่อีกหนึ่งคนค่ะ 안녕하세요 ก็เป็นถนนที่ช่วงนี้กำลังป๊อปๆเป็น feel ถ้าเทียบเบสรู้สึกว่ามันเป็น feel เหมือนคล้ายๆซองซู
แบบไทยสไตล์แบบจีน
จีนๆอยู่ใกล้ๆเยาวราชอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะมาตามที่เขาบอกว่าเป็น must ช่วงนี้ที่ต้องมานะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศละกันเนอะบ้านเมืองอะไรอย่างนี้ด้วย
ถนนทรงวาดจริงๆก็มีมานานมากๆแต่สมัยก่อนแล้วนะคะ ชื่อว่าทรงวาดเนี่ยร.5ของเราก็เป็นคนตั้งให้เนาะในอดีตถนนเส้นนี้ก็เชื่อมต่อไปยังท่าเรือด้วย รอบๆก็จะมีร้านค้าสินค้านำเข้าส่งออกเยอะไปหมด แต่ปัจจุบันเขาก็ถูกพัฒนาออกมานะคะ ให้เป็นแบบร้านรวงที่เป็นคาเฟ่กิ๊บเก๋ๆร้านอาหารชิลๆแล้วมันติดแม่น้ำเจ้าพระยาไงบรรยากาศมันดีมากๆ
ที่เราจะมาตำๆกันวันนี้ที่แรกก็จะเป็นโรงกลั่นเนื้อนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาว่าดังๆ เดี๋ยวเข้ากันไปข้างในเลย เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะพูดภาษาเกาหลีเพื่อแนะนำให้กับเพื่อนต่างชาติที่มาดูคลิปนี้นะคะ 여기가 성화로드라고 합니다. 요즘은 아주 hot place예요. 뭔가 저한테는 약간 성수랑 비슷한 느낌? 옛날 건물을 유지하면서 새로운 뭔가 팝업도 하고 카페도 생기고 그리고 아주 맛집도 여기가 있습니다. 여기가 뭐냐면 쌀국수예요. 네, 소고기이고 โรงกลั่นเนื้อ이라고 합니다. 여기가 아주 아주 추천. 대부분 태국 사람은 여기가 아는데 한국 사람 모르실까봐 그래서 제가 추천을 드리고 싶은 데입니다. 그러면 이따가 우리 성화로드에 같이 투어하도록 하겠습니다. นี่นะคะกูเอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลย เป็นอีกหนึ่งอันที่แบบว่าร้านคือแบบ local style มากๆนะทุกคน ชอบมากเลย แล้วอากาศก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น โรงกลั่นเนื้อที่แบบทุกคนต้องมานะคะ ช่วงนี้ เริ่มเลยนะคะกับมื้อแรกของวันโรงกลั่นเนื้อ ชื่อมันเก๋เนาะ โอเคอยู่ เนื้ออร่อยหอมมากเลยมึง นี่ป้ายแบบที่เป็นแลนด์มาร์คนะคะเอาในแบงคอกเริ่มถ่ายรูปกันเลย
ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังอนุรักษ์พวกสถานที่ต่างๆ ตึกเก่าๆ อะไรอย่างนี้ไว้อยู่นะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ฮิปมากทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมองหาที่ที่แบบนั่งชิลจิบกาแฟริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้สถานที่ได้รูปสวยก็คือแนะนำที่นี่เลยถนนทรงวาดนะจ๊ะ
เราชอบนะถนนมันดูมีความเป็นศิลปะมีชีวิตอะมันดูแบบ art ดีทุกคนสรุปรวมๆก็คือคาเฟ่แบบตามซอกตามซอยค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าเรามาเย็นก็เลยปิดนะคะ แล้วก็อาหารอร่อย ความใกล้เยาวราชเผื่อใครมาเดินเยาวราชอะไรเงี้ยก็แวบๆนั่งตุกๆมาต่อได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง local ที่น่าเที่ยวในเมืองไทยเนอะเป็นแบบเทรนด์ใหม่ๆ ก็พยายามดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะคะ ให้เป็นถนนที่คล้ายๆซองซูแบบเกาหลี หรือแม้แต่การใส่ชุดไทยในวันนี้ก็ให้มันดังทั่วโลกเหมือนการใส่ฮันบกที่พระราชวังคยองบกกุงก็แล้วกันนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Day 2 เวจะพาทุกคนไปที่ไหนนะคะ Oh my god จะทันไหมเนี่ย Let's go เริ่มเลย สวัสดีค่ะคุณครูค่ ครูแคร์นะคะเป็นครูสอนพิลาทิสให้เราในวันนี้เป็นเพื่อนสมัยมหาลัยนะคะ
โยโยโย
โอ้โหโอเคค่ะ ทุกคนก็ day 2 ของเบสนะคะ ก็คือจะเริ่มวันด้วยการออกกำลังกาย เล่นพิลาทิสนะคะ ซึ่งยังไม่ได้แนะนำทุกคนอย่างเป็นทางการเลยนะ ก็คือเพื่อนเบสนะคะ ที่เรียนมหาลัยด้วยกันชื่อแคร์นะคะ แต่ปัจจุบันก็ผันตัวเป็นครูสอนพิลาทิสแล้วเรียบร้อยคลาส private เรียกนางได้นะ ความรู้แน่นครูใหม่ไฟแรง
ไฟแรงจริงนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองติดต่อ
นะคะ ติดต่อมาได้เดี๋ยวขึ้น
IG
IG ไว้ให้ตรงนี้นะคะ DM มาได้เพราะว่าบอกเลยว่าเพื่อนตั้งใจมากเบสก็เลยมาฝากร่างกายและหลังอันคดของเบสไว้กับเพื่อนนะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะพยายามแบบว่าออกแบบโปรแกรมให้มันเข้ากับแต่ละคนเลย
ก็คือใช้คำว่า
เป็น individual ไป
individual ไปไม่ได้แบบว่าเรียนแล้วแบบสุ่มสี่สุ่มอะไรแบบว่าอย่างนั้น
yeah อ่ะไม่ใช่แบบว่าทุกคนแบบโปรแกรมเดียวกัน
เหมือนกัน
ง่ายไป
บอกครูใหม่ไฟแรงโอเคเดี๋ยวเราเริ่มprepare ตัวเองนะคะแล้วก็ไปเรียนพิลาทิสกันในวันนี้ค่ะ อันนี้เป็นหุ่นเบสณปัจจุบันนะคะทุกคนถ้ายืนตรงๆคือจะรู้เลยว่าสันหลังเบสอะมันคด
ใช่แต่ถ้ามันยังเบี้ยวไม่ถึงขั้นที่แบบว่าหมอ
ต้องแบบไปดามไปอะไรอย่างเงี้ยยัง
ถ้ามันไม่เจ็บก็โอเค
เริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
พิลาทิสคืออะไร
การยืดหยุ่นร่างกายเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่เป็นรูปแบบของการ stretching ยืดหยุ่นร่างกาย
ยาแล้วมีอะไรอีกนอกจาก stretching
เรื่องของช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อก็ได้ให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็อยู่ถูกที่ถูกทางเพราะบางที gesture เราอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบตึกดัก
ถูกต้อง เสริมเพิ่มเติมก็คือการเรียนพิลาทิสเนี่ยมันทำให้แกนกลางของเราแข็งแรงซึ่งแกนกลางมันไม่ได้หมายถึงแค่ซิกแพคที่มัน6อันตรงนี้ถูกปะมันคือไปถึงข้างในรวมถึงข้างหลังด้วยอะไรเงี้ยเพื่อช่วยแบบ stabilize ให้กับกระดูกสันหลังของเรามันตรงค่ะคุณแม่หายใจเข้าทางจมูกซี่โครงขยายออกด้านข้าง เสร็จแล้วหายใจออกเป่าด้วยปาก จะเกร็งหน้าท้องมันจะโดนบีบอย่างนี้ถูกต้องถูกต้องถูกต้องโอเคสวย หายใจเข้า หายใจออก squeeze สะบัก เลิศซี่โครงใหญ่ออกสวยอ่ะเดี๋ยวเรานอนลงเมื่อกี้ไหนโชว์ดูซิทำยังไงนะ นอนแบบกายภาพนอนแบบพิการอ่ะ อ่ะต่อไปเราจะมาเริ่ม footwork เลยซึ่งกูเชื่อว่ามึงน่าจะเคยทำมามากมายหลายกอแล้วอ่ะหายใจเข้าเต็มตัว หายใจออกทีออกจนสุด ส้นเท้าติดกันตลอดเวลานะหายใจเข้า return to the start เข้า ออกขอเร็วกว่านี้เข้า ออกเข้าออกนิดเดียว
ก็ตอนนี้เรียนพิลาทิสเสร็จแล้วนะคะกับเพื่อน เผื่อใครที่กำลังมองหาคุณครูที่สามารถสอน Pilates Private ให้ได้นะคะครูใหม่ไฟแรงแล้วบอกเลยว่าคือเบสเรียนกับเพื่อนแหละภาษาที่ใช้อะไรเงี้ยมันเลยจะมีความเป็นกันเองสูงมีคำยงคำหยาบอะไรเงี้ยต้องขอโทษในส่วนของตรงนั้นด้วยแต่ว่าเพื่อนเป็นคนที่ professional มากๆนะคะทุกคนแล้วก็มันเป็นคนที่ตั้งใจแบบนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าได้สอนกับนักเรียนจริงๆอะไรเงี้ยนักเรียนก็น่าจะชอบเพราะเป็นคนที่ถ่ายทอดความรู้ให้ได้แบบสุดอะไม่กักอะไรอย่างงี้นะคะฝากไว้เดี๋ยวให้ IG เพื่อนไว้ก็ติดต่อ DM ไปได้เลยนะคะแล้วก็สามารถไปสอนในสตูดิโอที่ใกล้ๆกับทุกๆคนได้ด้วยเพราะว่ายังไม่ได้มีสตูดิโอเป็นของตัวเองเนอะแต่ว่ายังเป็นครูสอน private ตามสตูดิโอต่างๆอยู่ก็สามารถเช่นเดียวกันนะคะทักเพื่อนไปได้เลย support แบบเต็มที่มากๆแล้วก็เมื่อกี้แวะไปซื้อข้าวเช้าของวันมานะคะที่เซเว่นก็จะกินเป็นน้ำเต้าหู้แล้วก็ไข่ตุ๋นเซเว่นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวกับที่บ้านเนาะ อร่อยดี จะบอกว่าการกลับมาไทยของเบสรอบนี้คือ3อาทิตย์เนอะแต่เป็น3อาทิตย์ที่เบสรู้สึกว่าไวแบบไวมากๆปกติกลับไทยเบสก็7วัน10วันไม่เกินอะไรเงี้ยค่ะแต่รอบนี้เป็นรอบแรกที่รู้สึกแบบยังไม่อยากรีบกลับเลยยังรู้สึกว่าเมืองไทยมีอะไรให้ทำแล้วก็สนุกอีกอะไรเงี้ยเป็น sign ที่รู้สึกแบบอุ๊ยเรารู้สึกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเบสเป็นคนหนึ่งที่ชอบเกาหลีมากๆแล้วก็ชอบแบบการอยู่ที่นู่นมากกว่าเนาะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าไทยแลนด์ก็ไม่แย่นะอาจจะเป็นเพราะว่าได้กลับมาเจอเพื่อนฝูงสังคมเดิมๆที่เราคุ้นเคยแล้วก็มีรถให้ขับหรืออะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตเล็กที่เรารู้สึกว่าอิ่มตัวกับที่นั่นแต่ก็กลัวเป็นแค่ความรู้สึกชั่วคราวก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราไปกลับไปเกาหลีก่อนเพื่อ test ระดับจิตใจตัวเองอีกทีนึงว่าเรายังชอบเกาหลีเหมือนเดิมไหมไม่เป็นไรสุดท้ายเราก็ต้องกลับสู่โหมดแห่งความเป็นจริงก็คือกลับไปหาเงินหาทองนะคะทุกคน จะกลับแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรมหลายอย่างมากที่ต้องทำเดี๋ยวต้องไปส่วนของกรมปศุสัตว์ใดๆอะไรอีกเพราะว่าต้องไปทำเรื่องเอาอูจูกลับเกาหลีนะคะก็เดี๋ยวลุยๆกันวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปทำอะไรยังไงบ้างไปดูกันค่ะ ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะกลายเป็นว่าฉันไม่ใช่คนอื่นไกล เลยนะสวยงามกว่าที่ฝัน ถ้ามันคือเรื่องจริง เหมือนคนมีความรักอีกแล้วแต่ไม่มีเลย วันนี้จะเป็น one day trip ไม่สิใช้คำว่า1คืน2วันที่เราจะมาเที่ยวที่พัทยานะคะก็กิจกรรมประจำปีของที่บ้านเบสนะคะก็คือการมาไหว้เสด็จเตี่ยที่สัตหีบนะแล้วก็เป็นคืนวันสุดท้ายที่จะได้มีเวลาอยู่ในประเทศไทยก่อนที่มะรืนนี้จะต้องกลับเกาหลีนะคะซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่รีสอร์ทนะคะ Sea and Sun maybe นะคะซึ่งจองมาส่วนตัวนะคะไม่ได้สปอนเซอร์อะไรยังไงแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจกับทางที่บ้านก็ตอนนี้รอเช็คอินอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเข้าในห้องพักกันไปดูกันว่าบรรยากาศพัทยาแบบที่ไม่ค่อยมีใครเพราะเรามาวันจันทร์นั้นจะเป็นยังไงรอบนี้ก็ไม่ได้มากับแค่คุณแม่เหมือนทุกครั้งเพราะเรามีลูกชายมาด้วยนะคะลูกจูเหยียบทะเลครั้งแรกในชีวิตของจูมันเป็นหมาสุดประเสริฐจริงๆจริงๆรีสอร์ทนี้มีมานานมากแล้วนะคะตั้งแต่สมัยรุ่นคุณแม่เบสยังทำงานอยู่ที่ชลบุรีอยู่เลยนะแล้วก็แม่บอกว่าเขา renovate ใหม่เยอะใช่ไหมแม่
ใช่ renovate ใหม่เยอะมากเลย
ใช่ไหมสวยขึ้นเนาะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ห้องพักสวยมาก ถ้าไม่ได้มากับแม่นะ ห้องพักดีมากทุกคนค่ะ นี่ปังๆ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้มีองค์มีอ่าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากประมาณหนึ่งห้องนอนนะ เอาดีๆ อุ้ยบรรยากาศดีมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตแปลงโฉมอะไรใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันริมทะเลนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทด้วยค่ะ ทุกคนนี่นะคะทะเล เป็นครั้งแรกที่ได้มาทะเลกับนางตัวนี้โอเจอโอ้โหโอ้โห
ไปเลยโอ้พระอาทิตย์กำลังสวยเลย ไปเลยโค้ช
พระอาทิตย์ตกอะสวยมาก ฝั่งนั้นเป็นวานิลาสกายคือแบบโอ้โห วาร์ปมากินข้าวริมทะเลนะคะทุกคนบรรยากาศแบบ ดูโต๊ะ รอบนี้ให้เป็นคิวของคุณ เอ้ย งงนะ
ฉันจะตามไปทุกที่
หลอกหลอนเหลือเกินนะชีวิตเนี้ย สภาพอีเบสคือไม่ได้แล้วนี่นะคะทุกคน ขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วกันนะ อร่อยมากแบบ มากมากอ่ะ
ต้มยำกุ้งอร่อยมาก
ถึงอ่ะ แนะนำนะคะทุกคน ใครมาที่นี่นะ
ซีซันซัน
ไม่มีซันแม่
ซีซันซันค่ะ
เถียง เดี๋ยวขึ้นชื่อโรงแรมไว้รีสอร์ทไว้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครมาที่นี่นะคะ ก็มากินของที่โรงแรมได้เลยนะ แบบว่าหรือใครที่เกียจออกจากห้องก็ room service เอาก็ได้อะไรเงี้ย ราคาก็น่าจะกลางๆ โอเค ไม่ได้แพงหูฉีกแล้วก็ราคาโรงแรมอ่ะแต่ว่ารับได้นะคะ แล้วก็อร่อยมากๆปลาพงน้ำปลา เอาเรื่องว่ะ
อะไรเอาเรื่อง
อาหารอะ
สุดยอด
แม่ไม่ทันมุกเอาเรื่อง